ท่านธงชัยนันทกูลได้นำเอาเพลงบุรีรัมย์รุ่งเรืองไป นำเสนอที่ สถานทูตกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาโดย นายปิยวัฒน์นิยมเลิศเอกอัครราชทูต ประจำกรุงพนมเปญได้มาต้อนรับนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงในสถานทูตนะครับ ในการประชุมใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชาวสมาคมชาวบุรีรัมย์ได้แสดงความยินดีกับท่านพระท่านพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณ อยุธยาและตอนนั้นท่านได้เป็นประธานสถานประธาน ประธานกรรมการประธานสภาของมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ด้วยนะครับและท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็นำไปแสดงที่กรุงเทพนะครับก็ได้นำเอาเพลงนี้ไปด้วย ในครั้งที่ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาประชุมครม.สัญจรที่เขาพนมรุ้งนะครับได้แวะมา รับประทานอาหารเย็นที่บ้าน ท่านเนวินชิดชอบนะครับ ได้นำเอาเพลงนี้ไปนำเสนอเหมือนกัน สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ในการต้อนรับคณะกรรมาธิการ ว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคี Joint Commission นะครับไทยกัมพูชา อันนี้ก็ระหว่าง สิบหก สิบแปด ที่นครราชสีมาเราก็ไปนำมาแสดงนะครับ งานมหกรรมว่าวจากบุรีรัมย์อำเภอห้วยราชเราก็ได้รับเกียรตินะครับครั้งนั้นประธานเวทีก็คือพระท่านเนวินนะตอนนั้นท่านเป็น รอง เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับอยู่ตอนนั้นนะครับ งานโรงเรียนพระพาชัยงานประจำปีเราก็ไปนำเสนอนะครับ และ จินตลีลาประกอบเพลงบุรีรัมย์เนี่ยนะครับได้นำเสนอต่อผู้ประเมินสถานศึกษาที่มาประเมินและแขกผู้มาเยือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวนะครับผมอยากจะ วันนี้ผมได้เชิญท่าน วสันต์เทพนครมาด้วยก็อยากให้ท่านได้พูดถึงการนำเอา จินตลีลาประกอบเพลงบุรีรัมย์รุ่งเรืองไปแสดงที่ที่โรงแรมนะครับได้จัดแสดงอย่างไรครับ ท่านนายอำเภอครับ สักหน่อยนะครับว่าได้นำเสนอแก่ผู้ท่องเที่ยวอย่างไรนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานและคณะผู้งานทุกท่านครับ ก็ช่วง ช่วงที่มีงานจัด ต้อนรับการ